ครับผม สวัสดีครับ บ่าวชัยภูมิครับ มาพ้อกันอีก ห่างหายไปโดนแล้วครับ วันนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหยัง เดี๋ยวครับ รอชมครับผม ครับผม นี่แหละ มื้อนี้เมนูบ้านๆ นี่ครับ แกงไก่ครับ ใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ หน่อไม้ส้มมันบ่ขาวเลยครับ ก็รับประกันครับ ความนัวแซ่บคือเก่า ลองเบิ่งแล้วครับ เอามาจากบ้านครับ แม้ว่ามันบ่ขาว แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า นี่ครับ ผักอีตู่ต้นหอมครับ เครื่องก็บ่มีหยังครับ บ่มีหยังหลาย มีแค่นี้ครับ พริก กระเทียมนะครับ หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด ส่ำนี้แหละครับ บ่มีหยังมากมาย ไก่นี่ผมใส่เป็นไก่รวมครับ เพราะบ่มีไก่บ้าน เทิงเหนียวเทิงบ่เหนียวละปนกัน เครื่องใน ครบชุด อันนี้บ่เหนียวหลายดอกครับ ลองเบิ่งแล้วครับ ไก่ผม โอเคครับ ลองรอชมครับผม มาลองดู สินัวบ่ ก็หน่อไม้ส้มบ่ขาวปานใดครับ โอเคครับผม ติดตามครับ โอเคครับ มาเริ่มนะครับ เราจะพุ่มใส่กระทะ เพราะจำนวนมันหลายครับ ใส่ไป โอ้ คือหลายจังเนาะ มันหลายโพดนะ เอาบ่เปิดเดี๋ยวครับ จงไว้จักหน่อย หลายเกิน นี่ครับ พริก เครื่องโขลกแบบหยาบๆ ครับ บ่าวชัยภูมิ สูตรบ่าวชัยภูมิ คล้ายๆ กับทุบๆ ใบมะกรูดก็ฉีกไปเลย ใส่ไปเลย ผงนัวครับ ใส่ไป เพราะมันต้องคั่วก่อนครับ คั่วไก่ครับ ผงปรุงรส ปลาครับนิดหน่อย เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันก็สิเค็มอยู่แล้วครับ ปิดแก๊สเลย คั่วให้มันหอมก่อนครับ ให้มันหอมก่อน จั่งค่อยใส่หน่อไม้ดอง ใส่เบิดเลยครับ พอกระเทือน เอา หม้อใหญ่แน่เลย เต็มกระทะ พริกไม่ต้องใส่หลายครับ เพราะว่าไปดองมันเผ็ดมีความเผ็ดอยู่แล้ว นี่ว่าจะพุ่มเอาไปล้าง ครึ่งหนึ่งครับเพราะว่ามัน มีส้มหลายผู้บ่มักส้มก็ล้างไปเลยเขาล้างหมดเลย อันนี้ส่วนหนึ่งกับบ่ต้องล้าง เพราะว่าผมมักแบบส้มๆน้อย อยู่ที่เขาก็ถ้าบ่มักให้มันส้มหลายเขาก็ล้างน้ำ แต่ว่าผมแบบว่าถ้าล้างหลายมันบ่ค่อยนัวเลยครับ ส้มไปเลย จัดจ้านเลยครับเปรี้ยวๆ แต่แกงมันส้มใส่พริกหลายมันสิเผ็ด มันมีความเผ็ดนะครับทำไมดอง ไก่นี่สิเหนียวเนี่ย ขั่วซะก่อน รอติดตามไปเรื่อยๆครับ ขั่วไปครับ โอ้แต่ว่าน้ำออกหลายเด้อ น้ำ ความมัน ตอนนี้ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนหม้อแล้วนะครับ มันคนยาก หม้อตัวใหญ่มาเลย ปุ๊บเปลี่ยนหม้อดีกว่านี่ ตัวใหญ่เลย สบายสบาย ครับสุดยอด สะดวกสะดวกมากครับ ผิดพลาดครับ <laughs> ใส่กระทะ เปลี่ยนหม้อดีกว่า โอเคครับผม ขั่วเบิ่งแล้วมันบ่แห้งเพราะมันบ่คือไก่บ้านครับมันจะแซ่บนะ แต่ว่าหอมได้แล้วเราก็โอเคใส่หน่อไม้ส้มได้ ใส่หน่อไม้ดองได้เลย นี่ล้างแล้วครับเนี่ย เลือกล้างแล้ว น้ำส้มหลายโพด ไก่มันหลายนะครับ ประมาณนิดเดียว เอามันมาล้างมาใส่ พร้อมน้ำครับเพื่อความนัวนี่ครับ น้ำตักมาจากไห ไหทำไมส้ม มันสิเข้มข้นเลยครับ เฮ็ดหลายครับไว้แจกพี่น้องกินนำ โอ้โหอันนี้ยังไก่หลายอยู่ครับ ทำไมยังหน่อยอยู่ โอเค คั่วอีกจักหน่อย ใส่น้ำครับ โอเคครับก็รู้สึกว่าเดือด ไปที่แล้ว เราจะมาเพิ่มน้ำ หอมแรงขนาด เพิ่มน้ำนะครับ น้ำมัน น้ำล้างโคก น้ำพอสมควรครับ พอถ่วม เดี๋ยวเราจะพุ่มเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าไก่มันเป็นไก่เหนียว โอเคพอแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ฮ้อน น่าเจอที่แล้วครับ โอ้ มาโดนเลย ใส่อยู่พอให้มันมันครับมีความมัน แล้วก็ ใส่ลูกโดดครับ เพื่อผู้มักเผ็ด ซิมเบิ่งครับ รสชาติใดเฮามักเฮาก็ปรุงเพิ่มมาเลยครับ จางเค็ม เพราะแกงหน่อไม้ส้มมัน บ่ยากครับบ่ได้ใส่หยังมากมายปลาแดกก็บ่ได้ใส่ มันนัวอยู่แล้ว ชิม โอเคแล้วครับ จางนัว แล้ว ท้ายก็ใส่หอม อีตูครับต้นหอม ใส่ลงไป ไก่ก็ได้ที่แล้วใส่เลย โอเคครับ ร้อย ปิดแก๊สได้ ร้อยครับ ว้าว นี่ครับ หน้าตา โอ้ย กล้องก็ได้ <coughs> แกงไก่เฮาครับ ใส่หน่อไม้ส่ม เรียบร้อยครับ นี่ครับ มาเบิ่งหน้าตาครับ ยอดครับ อย่างนัวแล้ว โอเคครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งเมนู เดี๋ยวรอเบิ่งเมนูต่อไปครับ ต่อคลิปหน้าครับ โอเคครับผม